น้ำเหลืองคือของเหลวที่หมุนเวียนอยู่ในระบบน้ำเหลือง น้ำเหลืองเกิดขึ้นเมื่อสารน้ำแทรก ซึ่งเป็นของเหลวที่มีอยู่ตามร่องของเนื้อเยื่อมารวมกันผ่านหลอดน้ำเหลืองฝอย แล้วถูกส่งต่อผ่านท่อน้ำเหลืองไปยังต่อมน้ำเหลือง ก่อนที่ในสุดท้ายจะถูกผสมรวมกันกับเลือดที่บริเวณหลอดเลือดดำใต้กระดูกไหปลาร้าซ้ายหรือขวา องค์ประกอบของน้ำเหลืองจึงเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ทำให้เลือดและเซลล์ต่างๆ สามารถที่จะแลกเปลี่ยนองค์ประกอบกับสารน้ำแทรก ซึ่งมีคุณสมบัติคล้ายกับน้ำเลือด เพียงแต่ประกอบไปด้วยเซลล์เม็ดเลือดขาว ในกระบวนการแลกเปลี่ยนองค์ประกอบ น้ำเหลืองจะคืนโปรตีนและสารน้ำแทรกส่วนเกินไปยังกระแสเลือด น้ำเหลืองอาจจับหรือพาแบคทีเรียไปยังต่อมน้ำเหลือง เพื่อกำจัด พวกเซลล์มะเร็งเนื้อร้ายอาจถูกจับพาโดยน้ำเหลืองได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้น้ำเหลืองอาจจับพาไขมันจากทางเดินอาหารได้อีกด้วย หลอดน้ำเหลืองก็จะเป็นหลอดหรือว่าเป็นท่อที่มีผนังบางและมีโครงสร้างคล้ายกับหลอดเลือด ทำหน้าที่ขนส่งน้ำเหลือง เป็นส่วนเสริมของระบบหัวใจและหลอดเลือด หลอดน้ำเหลืองประกอบด้วยชั้นต่างๆ ได้แก่ ชั้นเนื้อเยื่อบุโพรง ชั้นบางๆของกล้ามเนื้อเรียบ และชั้นแอดเวนทิเซีย ที่ยึดหลอดน้ำเหลืองเข้ากับเนื้อเยื่อข้างเคียง หลอดน้ำเหลืองทำหน้าที่ขับดันน้ำเหลืองที่มาจากหลอดน้ำเหลืองฝอย ซึ่งดูดซึมมาจากสารน้ำแทรกในเนื้อเยื่อ หลอดน้ำเหลืองฝอยมีขนาดใหญ่กว่าหลอดเลือดฝอยที่อยู่คู่กันเพียงเล็กน้อย หลอดน้ำเหลืองจะมีลิ้นเพื่อป้องกันการไหลย้อนของน้ำเหลือง โดยทั่วไปแล้วน้ำเหลืองจะไหลออกจากเนื้อเยื่อไปยังต่อมน้ำเหลือง โดยหลอดน้ำเหลืองที่ขนส่งน้ำเหลืองไปยังต่อมน้ำเหลืองเรียกว่าหลอดน้ำเหลืองนำเข้า และที่ขนส่งออกจากต่อมน้ำเหลืองเรียกว่าหลอดน้ำเหลืองนำออก ต่อจากนั้นน้ำเหลืองก็จะไหลไปต่อมน้ำเหลืองอื่นๆ หรืออาจไหลกลับมายังหลอดเลือดดำ หรือไหลเข้าสู่ท่อน้ำเหลืองซึ่งมีขนาดใหญ่กว่าอันได้แก่ ท่อน้ำเหลืองด้านขวา และท่อน้ำเหลืองทอราซิก ซึ่งท่อน้ำเหลืองทอราซิกเป็นท่อน้ำเหลืองที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย และสุดท้ายที่ท่อน้ำเหลืองจะระบายน้ำเหลืองไปยังหลอดเลือดดำใต้กระดูกไหปลาร้าทางด้านซ้ายและขวา เพื่อกลับเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือด